Read for Family.
Everest พาลูกค้นหาความนับถือตนเอง เป็นเรื่องของครอบครัวอาจารย์หมออุมาพร จิตแพทย์ดีเด่นของไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินะคะ ได้เล่าเรื่องการพาลูกไปปีนยอดเขา Everest เพื่อค้นหาความนับถือตนเอง ชื่อหนังสือมี keyword สองคำค่ะ การนับถือตนเองเป็น part หนึ่งที่เขียนโดยอาจารย์หมออุมาพร กับประสบการณ์พิชิตยอดเขา Everest เขียนโดยอาจารย์หมอสิทธิพันธ์ สามีที่เป็นคุณหมอเหมือนกัน และเป็นคนพาลูกชายคนโตไป เป้าหมายก็คืออยากจะช่วยลูกมีความนับถือตนเองค่ะ ซึ่งก่อนจะไปปีนเขาก็ทำมาหลายวิธีแล้ว ตอนเด็กๆ ลูกอาจารย์ได้ไปวิ่งมินิมาราธอน ได้เหรียญมาก็หลายเหรียญ ตอนอายุ สิบสอง ไปเรียนดำน้ำกับครูฝรั่ง เขาเป็นเด็กอายุน้อยที่สุดที่ได้ประกาศนียบัตรดำน้ำจาก พี เอ ดี ไอ ตอนอายุ สิบสาม ไปเรียนแล่นเรือใบกับทหารเรือ เรือล่มกลางทะเลก็ยังกู้มาได้สำเร็จ จริงๆ ก็ดูเป็นเด็กที่มีความสามารถค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ขาดความเชื่อมั่นก็คือ การไม่ประสบความสำเร็จในการเรียน ได้เกรดสองกว่าๆ แม้พ่อแม่ไม่เคยตำหนิ แต่ลูกก็รู้ว่าคะแนนสู้คนอื่นไม่ได้ ในฐานะที่อาจารย์เป็นจิตแพทย์ใช่ไหมคะ ก็พยายามเปลี่ยนความคิดลูก ว่าคนเราประสบความสำเร็จได้หลายทาง ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง แต่ดูจะไม่ได้ผล เพราะสิ่งที่ลูกเผชิญทุกวันที่โรงเรียนบอกเขาว่า ต้องเรียนให้ดี ไม่งั้นก็ไม่มีอะไรดี พอเข้ามัธยมทีนี้เรียนยากขึ้นก็ยิ่งท้อ จนวันหนึ่งลูกอาจารย์แก้โจทย์คณิตศาสตร์อยู่นาน แล้วปิดหนังสือฟุบหน้าลงกับโต๊ะ อาจารย์เข้าไปลูบหัว ลูกก็เงยหน้าขึ้นถามว่า ทำไมเราต้องเกิดมาด้วย เกิดมาแล้วต้องเหนื่อย ต้องเรียนหนังสือ ต้องรู้สึกแย่ จุดนี้เองที่ทำให้อาจารย์รู้ทันทีว่า ทั้งหมดที่พยายามให้กำลังใจลูก ให้มองตัวเองในเชิงบวกยังไม่พอ วิธีธรรมดาไม่ได้ผล ต้องใช้วิธีพิเศษ นั่นเป็นเหตุผลที่สามีของอาจารย์พาลูกไป Everest ตอนอายุ สิบสาม ปีเท่านั้นเองค่ะ โดยได้แรงบันดาลใจจากสารคดีเกี่ยวกับการนำเด็กสลัมในเมืองใหญ่ของอเมริกา มาท้าทายฝึกอบรม เพื่อพิชิตยอดเขาลูกหนึ่ง หลังจากกลับมานะคะ เด็กคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า แต่ก่อนเขาติดยาเสพติด ใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีสาระ แต่ตอนนี้ได้เรียนรู้ความหมายของชีวิตมากกว่าที่เป็นมา ชีวิตมีสิ่งท้าทายมากมาย เขาไม่จำเป็นต้องไปอยู่ข้างถนนอีกแล้ว เขาแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะไปเสียเวลาใช้ชีวิตแบบเก่าๆ ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่นทำให้อาจารย์ตระหนักว่าเด็กๆได้เรียนรู้ปรัชญาการดำเนินชีวิตที่ดีจากการฝึกฝนอย่างหนัก ไม่ใช่การเทศนาสั่งสอนหรืออบรมในห้องเรียนค่ะ มี้เจรู้สึกว่าแม้แต่จิตแพทย์ดีเด่นก็ยังมีโจทย์ที่ต้องแก้ในการเลี้ยงลูก มันเป็นกำลังใจให้คนธรรมดาอย่างเราๆว่า พ่อแม่ทุกคนก็ต้องเผชิญและพยายามเหมือนกัน และการนับถือตนเองต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากแน่นอน อาจารย์และสามีถึงได้ทุ่มเทขนาดนี้ มันเป็นเพราะอะไร เพราะความนับถือตนเองเป็นสมการของความสำเร็จค่ะ เมื่อนับถือตนเองสูงก็จะประสบความสำเร็จ และเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็จะนับถือตนเองสูงขึ้นไปอีก และประสบความสำเร็จต่อๆไป วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ มีการศึกษามากมายในต่างประเทศที่สรุปว่าการนับถือตนเองมีผลต่อความสำเร็จด้านการศึกษามากยิ่งกว่าระดับ ไอ คิว ด้วยซ้ำไป เพราะความรู้สึกดีที่มีต่อตนเอง จะทำให้สติปัญญาเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น เด็กมีแรงจูงใจ ตั้งใจเรียน อดทนทำงาน และจดจำสิ่งที่เรียนรู้ได้นานขึ้น และยังสร้างลักษณะชีวิตที่ดีๆอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความกระตือรือร้น อยากเรียนรู้ อดทน พยายาม ล้มแล้วลุกเร็ว กล้าหาญ คาดหวังในตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนเป็นสะพานไปสู่ความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ จะต้องสร้างความนับถือตนเองขึ้นมาก่อน ความนับถือตนเองคืออะไร ในภาษาอังกฤษก็คือ self-esteem ค่ะ ประกอบด้วยสองส่วน หนึ่ง self respect เชื่อมั่นว่าตัวเองมีค่า มีความหมาย มีศักดิ์ศรี มีสิทธิ์ มีโอกาสประสบความสำเร็จ และมีความสุขดังปรารถนา ไม่ใช่หลงตัวเองนะคะ คนที่หลงตัวเองจะมาจากความรู้สึกลึกๆว่าตนเองไม่มีค่าไม่ดีพอ และ สอง self efficacy คือเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง เรามีความคิดอ่าน เรียนรู้ได้ มีประสิทธิภาพ เราไว้ใจและพึ่งพาตนเองได้ ผิดพลาดก็แก้ไขลุกขึ้นสู้ต่อ ใช้ชีวิตแบบผู้ชนะ สรุปสั้นๆว่าเห็นภาพตัวเองในเชิงบวกว่าเรามีดี มีความสามารถ และเป็นยิ่งกว่าความเชื่อมั่นก็คือ มีความพึงพอใจในตนเองค่ะ คนจำนวนมากไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่อยากเป็นคนอื่น ไม่ยอมรับ ซ้ำยังตำหนิตัวเองเสมอ แม้ว่าจะมีสิ่งดีมากมายก็ตาม ไอดอลคนดังหลายคนที่เก่งมีความสามารถแต่ยังฆ่าตัวตายจากปัญหาสุขภาพจิต ก็เพราะขาดความนับถือตนเองนี่แหละค่ะ การยอมรับนับถือชื่นชมจากคนอื่นจึงไม่สามารถทดแทนได้ ทุกคนต้องนับถือตนเองจึงจะใช้ชีวิตได้อย่างดี มีความสุขและประสบความสำเร็จ ก่อนจะไปถึงการสร้างความนับถือตนเองมาดูกันว่าความนับถือตนเองส่งผลกระทบต่อชีวิตอย่างไร โดยเปรียบเทียบคนที่มีความนับถือตนเองสูงกับต่ำนะคะ คนที่นับถือตนเองสูงจะมองตนเองน่ารัก เป็นที่รัก เป็นที่ต้องการ มีค่า มีความหมาย ภูมิใจในตนเอง ไม่อายที่จะเป็นตนเอง จึงมีความสุข อารมณ์แจ่มใส มีบุคลิกที่สง่างาม พูดจาชัดถ้อยชัดคำ หนักแน่นมั่นคง อารมณ์ไม่หวั่นไหว ไม่สะทกสะท้านกับคำพูดการกระทำของคนอื่น ยอมรับต่อคำติด้วยใจกว้าง และไม่อายที่จะรับคำชม เพราะรู้ว่าตัวเองก็มีดี ให้เกียรติตัวเอง ปกป้องสิทธิของตนเอง ซื่อสัตย์ต่อตนเอง และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความรู้สึกที่ดี มองโลกในแง่ดี จริงใจ เปิดเผย ใจกว้าง อยากร่วมมือกับผู้อื่น กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่กลัวที่จะถูกปฏิเสธ ปรับตัวได้ดี มองปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย ชีวิตเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น และเป็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนคนที่นับถือตนเองต่ำ จะรู้สึกว่าตนเองไม่น่ารัก ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ต้องการ ไม่ค่อยเชื่อว่าใครจะรักเราจริง สงสัยตัวเองว่าควรค่าแก่คำชมไหม มองตัวเองไร้คุณค่าไม่น่าภาคภูมิใจ พยายามหลบซ่อน กลัวคนเห็นความบกพร่องจุดอ่อน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว ใบหน้าตึงเครียด วิตกกังวล ขี้หงุดหงิด เศร้าสร้อย ซึมเศร้า ไม่มั่นใจ หลังงุ้ม ไหล่ห่อ คอตก พูดเบา ไม่ชัดเจน ยอมคน ยอมโดนเอาเปรียบ ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เพราะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง มักกังวลว่าผู้อื่นจะรู้สึกต่อตนยังไง ปรับตัวได้ไม่ดี และมีแนวโน้มเกิดปัญหาสุขภาพจิตได้ง่ายค่ะ ลักษณะของเด็กที่มีความนับถือตนเองสูงกับต่ำเป็นยังไง เด็กที่มีความนับถือตนเองสูงจะขยันเรียน เพราะรู้ว่าเขาเป็นคนเก่ง เรียนเพราะอยากเรียน ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆ ใจกว้าง ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น หาหนังสือใหม่ๆอ่าน ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ก็ยิ่งทำให้กระตือรือร้น ไม่อยู่เฉย แสวงหาโอกาส และใช้โอกาสอย่างสร้างสรรค์ มีแรงจูงใจ มีพลัง และตั้งเป้าหมายสูง แต่เด็กที่มีความนับถือตนเองต่ำ จะไม่คิดว่าตัวเองเก่ง มีความสามารถ ถ้าพยายามแล้วล้มเหลวก็จะรู้สึกแย่กว่าเดิม ไม่มีแรงจูงใจในการเรียนรู้ ขาดความรับผิดชอบ ขาดความกระตือรือร้น เฉื่อยชา ไม่คาดหวังอะไร หรือไม่ก็คาดหวังสูงไปเพราะประเมินตนเองไม่ชัดเจน แม้มีความคิดจะพัฒนาคาดเดาอนาคตได้ แต่ความเฉยชาจะหยุดยั้งความคิด ทำปัจจุบันเท่านั้น อยู่อย่างพอตัวไม่กล้าคิดต่าง ยับยั้งความคิดสร้างสรรค์อยู่กับสิ่งเดิมๆในคอมฟอร์ตโซน และไม่กล้าทำสิ่งใหม่ที่ไม่คุ้นเคยค่ะ ทราบไหมคะว่ามนุษย์เริ่มจากการมีความนับถือตนเองสูง เด็กเล็กๆส่วนมากมีความนับถือตนเองสูงกว่าผู้ใหญ่ สังเกตจากรอยยิ้มที่สดใส ปรบมือเวลาตัวเองทำได้ดี เรียกพ่อแม่มาดู แสดงถึงความรู้สึกที่ดีที่มีต่อตัวเอง แต่พอโตขึ้นกลับเปลี่ยนไปอีกทาง ขาดความเชื่อมั่น รู้สึกแย่ น่าเกลียด ไร้ศักดิ์ศรี อีริกเบิร์นนักจิตวิทยาระดับโลกจึงเปรียบเปรยว่าคนเราเกิดมาดั่งเจ้าชายเจ้าหญิงจนกระทั่งพ่อแม่เปลี่ยนพวกเขาให้เป็นกบทีนี้เราจะมาดูกันว่าความนับถือตนเองเกิดขึ้นได้ยังไงและเราจะสร้างได้อย่างไรค่ะ การนับถือตนเองมาจากมุมมองที่มีต่อตนเองเรียกว่าภาพแห่งตนซึ่งจะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละเล็กละน้อยตั้งแต่เด็กได้รับอิทธิพลสำคัญมาจากพ่อแม่หรือคนเลี้ยงนะคะเด็กจะแปลปฏิกิริยา reaction ที่พ่อแม่ผู้ใหญ่มีต่อเขา ถ้าเขาถูกชมว่าน่ารักก็จะมองตนเองดี แต่หากโดนดุบ่อยก็จะมองว่าตนเองเป็นคนไม่ดี กระบวนการนี้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะตราบที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นถึงแม้วัยเด็กจะถูกเลี้ยงมาแบบไม่ถูกต้องก็ยังสร้างความนับถือตนเองขึ้นมาใหม่ได้เพียงแต่วัยเด็กจะสร้างง่ายและคงทนกว่าผู้ใหญ่ค่ะสองปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างความนับถือตนเองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและประสบการณ์แห่งความสำเร็จซึ่งก็จะแมทช์กับภาพแห่งตนว่าเราดีเรามีความสามารถนั่นเอง ข้อแรกนะคะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเริ่มต้นที่ครอบครัว ในวัยทารกเด็กที่แม่กอดจะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยถูกทนุถนอมเมื่อได้รับการดูแลเอาใจใส่ได้รับการตอบสนองป้อนนมป้อนอาหารอาบน้ำเล่นมองหน้าสบตาเด็กจะมีความรู้สึกดีต่อตนเองรู้สึกพอใจร่างกายตนเองกลายเป็นความรู้สึกว่าตนเองดีน่ารักเป็นที่ต้องการของพ่อแม่ เวลาที่พ่อแม่ยิ้มโอบกอดแสดงว่าเขามีคุณค่า เมื่อเด็กเดินได้พูดเป็นคำๆแล้วผู้ใหญ่ชมปรบมือปฏิกิริยาเหล่านี้จะทำให้เด็กรู้สึกดีกับตนเองว่าเป็นคนเก่งค่ะเพราะฉะนั้นรักแล้วต้องแสดงออกไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์พ่อแม่ที่มีบุคลิกนิ่งเฉยไม่พูดไม่จาเล่นกับเด็กไม่เป็นหรือเป็นคนที่มีปัญหาด้านอารมณ์เป็นโรคซึมเศร้าเด็กจะเกิดความรู้สึกว่าพ่อแม่ทอดทิ้งเวลาเด็กทำตัวไม่น่ารักและพ่อแม่ขู่ว่าจะทิ้งจะทำให้เกิดความไม่มั่นใจกลัวติดเรียกร้องความสนใจมากกว่าเดิมเด็กที่ถูกละเมิดทางกายทางเพศถูกทอดทิ้งจะขาดความมั่นคงรู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่าค่ะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขยอมรับนับถือคุณค่าในตัวเด็กทุกเวลาไม่ใช่เฉพาะตอนทำดีให้คิดว่าลูกเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งไม่ใช่วัตถุสิ่งของหรือคนตัวเล็กที่ไม่มีความหมายเป็นไปได้ที่ลูกจะมีความคิดความรู้สึกต่างจากเราให้ทำความเข้าใจความต้องการความรู้สึกของลูกไม่ว่าเชิงบวกหรือเชิงลบ ความรู้สึกไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่การกระทำที่ตามมาต่างหากดังนั้นระวังอย่าให้เด็กรู้สึกผิดกับความรู้สึกของตนเองการรับฟังลูกไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยหรือยอมรับว่าถูกเสมอไป สนับสนุนให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง มีอิสระทางความคิด ไม่ควบคุมตามที่พ่อแม่ต้องการ ปล่อยให้เด็กเรียนรู้จากความผิดบ้าง ในกรณีที่ไม่รุนแรงค่ะ ไม่ขัดขวางการเรียนรู้ของเด็ก ถ้าคอยแก้ให้ตลอด ลูกจะไม่เกิดความภูมิใจในตัวเอง จะปฏิเสธตนเอง เพราะการที่พ่อแม่ช่วยเท่ากับตัวเขาไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ พ่อแม่ไม่เชื่อในตัวเขา แต่เราไม่ได้ปล่อยนะคะ ให้พูดคุยกับลูกในเชิงกระตุ้น วิเคราะห์เหตุและผลมากกว่าออกคำสั่งให้เชื่อฟัง ให้โอกาสคิด เรียนรู้ วางแผน จัดการกับความขัดแย้ง ความรู้สึกของตนเอง แล้วเลือกตัดสินใจทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ช่วยเหลือและรับผิดชอบตนเองได้ตามพัฒนาการ มันเป็นการบอกลูกว่า พ่อแม่เชื่อในความสามารถของลูกนะ ไม่กลัวว่าลูกจะคิดผิดทำผิด เด็กถึงจะตระหนักได้ว่าตัวเองเป็นคนมีประสิทธิภาพเป็นคนเก่งค่ะ การเป็นตัวเองเท่ากับการเป็นคนพิเศษ พยายามฝืนให้เหมือนคนอื่นนั้นเสียพลังงานมากและไม่มีความสุข ให้ลูกได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ทำให้ลูกรู้ว่าเรายอมรับความแตกต่าง ให้เกียรติ มีความยุติธรรม ปฏิบัติอย่างเหมาะสม พูดสิ่งที่เป็นจริง ไม่ข่มขู่ ทำให้อายหรือดูถูกดูหมิ่น ไม่ทำโทษรุนแรง ทำร้ายร่างกาย ละเมิดทางเพศ ไม่สอนให้ระวังมากไปจนขี้กลัวขี้ระแวง มีกฎที่ชัดเจนแน่นอนว่า อะไรทำได้ไม่ได้ พ่อแม่คาดหวังอะไร ถ้าลูกทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจะถูกจัดการอย่างไร สิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยลูกรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แต่กฎเกณฑ์ก็ยืดหยุ่นได้ตามสมควรไม่เผด็จการค่ะ ขอโทษลูกเมื่อเราทำผิด ให้รางวัลเมื่อลูกทำดี เพื่อย้ำว่าลูกทำดีได้ ลูกก็อยากจะทำดีมากขึ้นและทำผิดน้อยลง นับถือความเป็นส่วนตัวของลูกโดยเฉพาะเด็กโต เด็กที่ได้รับการยอมรับนับถือจากพ่อแม่แบบนี้นะคะ จะยอมรับนับถือตนเอง และพึงพอใจในตนเอง แต่เด็กที่ไม่ได้รับการยอมรับนับถือจากพ่อแม่จะไม่ยอมรับตนเอง และรู้สึกไม่พอใจในตนเองค่ะ ถ้าความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ราบรื่น เด็กไม่รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งเข้ากับบางคนไม่ได้ พ่อแม่ขัดแย้งกัน พ่อไม่สนใจ แม่เอาแต่บ่น เด็กจะพยายามแยกตัว ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์นอกครอบครัว กลายเป็นคนไม่มีเพื่อน เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว จะทำตัวให้เพื่อนยอมรับ พยายามเข้ากลุ่มเพื่อสร้างความรู้สึกว่าตนเองก็มีคุณค่า แล้วเด็กที่เพื่อนไม่ยอมให้เข้ากลุ่มจะรู้สึกแย่นะคะ ไม่เป็นที่ต้องการ และถ้าเป็นอยู่นานจะเกิดความรู้สึกเศร้า หดหู่ ไม่อยากไปโรงเรียน เพราะภาพลักษณ์ตนเองแย่ลง และแปลความที่เพื่อนไม่ยอมรับว่าตนเองไม่เก่งไม่เข้าท่า ก็เลยไม่มีใครอยากคบด้วย ปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือพ่อแม่ทะเลาะกันค่ะ มีการทำร้ายร่างกาย ขู่ว่าจะหย่า หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปจากบ้าน ทำให้เด็กเกิดความกังวลต่างๆนานา ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรถ้าพ่อแม่แยกทางกัน แล้วเขาจะอยู่กับใคร จะมีใครส่งเสียเลี้ยงดูไหม การย้ายที่อยู่เปลี่ยนคนเลี้ยงดูบ่อยๆ จะทำให้เด็กรู้สึกไม่มั่นคง กลัวอนาคต ซึ่งยากจะสร้างตัวตนให้แข็งแกร่งมั่นคงได้ ข้อสอง ประสบการณ์แห่งความสำเร็จ เด็กที่ทำอะไรสำเร็จจะเกิดความรู้สึกพึงพอใจ ตัวเขามีดีและเป็นที่ประจักษ์ในสายตาผู้อื่น คุณค่าแห่งตนและความเชื่อมั่นจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ จากความสำเร็จเล็กๆ ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จึงสำคัญนะคะที่พ่อแม่ต้องเห็นคุณค่าความสำเร็จของลูก เมื่อเด็กรับรู้ว่าพ่อแม่มองเห็น จะเกิดความคาดหวังในตัวเอง สร้างระบบคุณค่าและความหวังในตน ตรงกันข้ามเด็กที่ล้มเหลวแล้วได้รับปฏิกิริยาเชิงลบ โดนตำหนิกล่าวโทษจากคนรอบตัว โดยเฉพาะพ่อแม่ จะรู้สึกว่าตนไร้ค่าไร้ความสามารถ นำไปสู่การขาดแรงจูงใจ ไม่อยากเรียนรู้ไม่อยากพยายาม ทำให้โอกาสประสบความสำเร็จน้อยลงค่ะ พ่อแม่จะต้องคาดหวังต่อเด็กอย่างเหมาะสมนะคะ ไม่มาตรฐานสูงเกินไป ให้ลูกสัมผัสว่าเรามีความเชื่อว่าเขาจะทำได้ดี ต้องช่วยให้ลูกมีโอกาสพัฒนาความสามารถที่หลากหลาย ทำงานบ้านเป็น ฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ตั้งใจเรียนหนังสือ ได้เล่นกีฬา ผจญภัย ฝึกความสามารถพิเศษต่างๆ เช่น ดนตรี ศิลปะ ประดิษฐ์ วิทยาศาสตร์ โคดดิ้ง ดูว่าลูกเก่ง ถนัดหรือสนใจด้านไหน เด็กก็จะได้รู้ว่าตนเองมีความสามารถค่ะ สภาพแวดล้อมที่สำคัญอีกแห่งก็คือโรงเรียนนะคะ เด็กส่วนใหญ่เข้าวัยเรียนด้วยความรู้สึกที่ดี แต่มีจำนวนมากที่สูญเสียความรู้สึกที่ดีๆไป เพราะชีวิตวัยเรียนยากลำบาก ประสบการณ์กับครูและเพื่อนปรับเปลี่ยนภาพแห่งตน จากเชื่อมั่นกลายเป็นขี้อายสงสัย กระตือรือร้นกลายเป็นเฉยชา แจ่มใสมีชีวิตชีวากลายเป็นเศร้าสร้อยหดหู่ อันที่จริงเป้าหมายของการเรียนไม่ใช่ให้เด็กมีความรู้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ แต่เป็นการสร้างคนที่รู้จักคิด รู้จักเรียนรู้ด้วยตัวเอง มีความรับผิดชอบ รู้จักอยู่ร่วมกับคนอื่น และสร้างสิ่งดีๆให้สังคม ครูที่มีความนับถือตนเองสูงจะมีความเคารพตนเอง รักษาสิทธิของตนเอง ใจกว้าง รับฟังความคิดเห็น ให้เด็กมีส่วนร่วมคิด ตัดสินใจ กระตุ้นให้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่มีทัศนคติตัดสิน ถูกผิด วิพากษ์วิจารณ์ ตำหนิตัวตนของเด็ก มีความยุติธรรม เป็นประชาธิปไตยพอควร มองคนอื่นในแง่ดี เป็นมิตร มีใจกรุณา พยายามทำให้เด็กไว้วางใจ สร้างแรงจูงใจความร่วมมือมากกว่าบังคับ เห็นคุณค่าและยอมรับในตัวเด็กทุกคน มองเด็กแต่ละคนมีความสามารถ ฉันทำได้แม้ว่าจะมีความเก่งความถนัดที่แตกต่างกันค่ะ ครูควรจะเชื่อมั่นในตัวเด็ก ให้กำลังใจเพ่งเล็งที่จุดแข็ง และช่วยเด็กเอาชนะจุดอ่อน มอบหมายงานที่เหมาะกับความสามารถ เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ความสำเร็จและมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ และพาเด็กให้เอาชนะสิ่งท้าทายใหม่ๆ ช่วยให้เด็กมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน มีกฎระเบียบและเหตุผลของกฎระเบียบ เพื่อเด็กจะร่วมมือ เมื่อทำผิดให้ชี้จุดถูกจุดดี แล้วจะพัฒนาตัวเองอย่างไร ให้เรียนรู้ว่าทำสิ่งใดก็ได้ผลแบบนั้น เช่น เด็กทำการบ้านไม่เสร็จก็ให้ทำต่อจนเสร็จ อาจจะเลยเวลาพักเที่ยง พอไปถึงโรงอาหาร อาหารเย็นชืดเหลือน้อย มีเวลารับประทานน้อย เด็กจะได้เรียนรู้ผลการกระทำโดยไม่ต้องใช้อำนาจลงโทษค่ะ เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ ให้ฟังคลิปเกณฑ์การเลือกโรงเรียนให้ลูกเพิ่มเติมได้ อยากจะสรุปสุดท้ายด้วยคำพูดของอาจารย์ที่บอกว่า จริงๆคนเราก็เก่งเหมือนกัน แต่เราไม่เชื่อว่าตัวเองเก่ง เพราะเราไม่เคยประสบความสำเร็จ ที่เราไม่เคยประสบความสำเร็จ ก็เพราะยังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราทำได้ถ้าเราพยายามเต็มที่ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Read for Family มีเจชวนฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัว เพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มีเจชวนฟัง